สวัสดีค่ะ มื้อนี้หลิงหลิงสิมาสอนวิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบมืออาชีพ และก็โหลดแอปใดนะคะ ที่สามารถลบลายน้ำออกได้ เพิ่มความช้า เพิ่มความเร็วได้นะคะ ไปเบิ่งกันเลยจ้า
โหลดแอป CapCut มาแล้วนะคะ เข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วก็เพิ่มคลิปเข้าไปเลยจ้า กดเพิ่มเข้าไปได้เลย ลองกดเล่นลองเบิ่ง นี่กดเล่น ถ้าเราจะเริ่มตัดจากหม่องนี้นะคะ หม่องนี้เราก็แก้ไขก่อน แล้วก็แบ่งฉาก เปิดไปอีก เราอยากตัดฮอดนี้ปุ๊บ สต็อปไปก่อน แล้วก็กดแบ่งฉาก นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เราก็แตะไปที่ตรงนี้ แล้วก็กดลบออกนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เปิดไปอีกปุ๊บ นี่ เราต้องการจะตัดหม่องนี้ปุ๊บ เราก็สต็อปไว้ เข้าไปหม่องแก้ไข แล้วก็แบ่งฉาก เราต้องการจะตัดนิดเดียวนะ แค่นี้ แบ่งฉากปุ๊บ แล้วก็มาแตะหม่องนี้ แล้วก็กดลบได้เลยนะคะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการเพิ่มความเร็วความช้าของคลิปจ้า กดเล่นไปก่อน สมมุติว่าเราอยากให้ถึงตรงนี้เราอยากให้มันเร็ว แล้วก็กดแก้ไข กดแบ่งฉากก่อน ทีนี้เราก็มาแตะ แตะแล้วเราก็เข้าไปหม่องความเร็ว แล้วก็ไปปกติ นี่วงกลมสีเขียวๆนะคะ เลื่อนไป เราอยากได้เร็วส่ำใดเราเลื่อนไป อันนี้หลิงหลิงจะเอา 1.4 แล้วกดตรงนี้ เราจะลองเล่นเบิ่งว่า 1.4 มันเร็วส่ำใด 1.4 ก็จะเร็วประมาณนี้นะคะ ต่อไปคลิป ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เราสิให้มันเร็วกว่าเก่า เราก็กดสต็อปไว้ แล้วก็แบ่งฉากไว้นะคะ นี่ เราอยากได้เร็วกว่าเก่าเนาะ ท่อนนี้ เราก็เข้าไปที่ความเร็วอีก แล้วก็ปกติ แล้วก็เพิ่มความเร็วไป 1.6 1.7 อ้าว ลองดูว่า 1.7 จะเร็วแค่ไหน 1.7 ก็จะเร็วประมาณนี้จ้า
ถ้าเราตัดแล้วเรียบร้อยเบิดนะคะ อย่าลืมนะคะ อันดับสุดท้ายเลยก็คือแตะไปที่ตรงนี้บทส่งท้ายนะคะ มันจะโชว์แอปนะคะ โชว์ลายน้ำของแอปนะคะ ให้เรากดลบออกนะคะ เอามือไปแตะแล้วก็กดลบออกแบบนี้ได้เลยนะ มันจะขึ้นโชว์แอปข้างหลังขึ้นมานะคะ ทุกครั้งเลย เรากดแบบเนี้ย แล้วก็แตะแบบเนี้ย แล้วก็กดลบออกนะคะ ถ้าเฮาบ่ลบลายน้ำออกนะคะ มันจะบ่ผ่านเกณฑ์ของเขานะคะ เฮาจะไปสร้างรายได้บ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาต้องลบลายน้ำออกทุกครั้งที่เฮาตัดต่อคลิปนะคะ ลบหม่องนี้เด้อนะคะ หม่องสุดท้ายนี่ ลบออกเลย แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเฮาสิบันทึกคลิปนะคะ เฮากดเข้าไปหม่องนี้ปึ๊บ นี่ ให้มันได้ 100% นะคะ ก็คือว่าเสร็จสิ้นนะคะ 100% ก็คือถือว่าเสร็จสิ้นเนาะ